สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งระบบนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการซื้อของแล้วก็เอามาส่งที่ NPC น้องเหมียวสุดน่ารักที่ยืนอยู่ตรงนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
In her, she's a diamond, I'm the
และระบบที่ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันในวันนี้ก็คือระบบ Medal นั่นเองนะครับ ระบบ Medal เป็นระบบที่ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการซื้อไอเทมต่างๆที่กำหนดนะครับ เพื่อส่งขึ้นเรือจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับของตอบแทนเป็นเหรียญพิเศษนะครับที่จะสามารถนำไปใช้ในการอัพ Medal ต่างๆได้นั่นเอง โดยการอัพแต่ละขั้นเนี่ยก็จะใช้เหรียญพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รวมไปถึงเงินที่ใช้ในการอัปเกรดก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และด้วยความที่ Medal แต่ละแบบนั้นให้ความสามารถที่ไม่เหมือนกันดังนั้นแต่ละอาชีพจะมาอัพเหมือนกันไม่ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับว่าแต่ละ Medal เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Medal ชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Medal of Valor ครับ เมื่อทำการอัปเกรด Medal อันนี้แล้วคุณจะได้รับ ATK แล้วก็ MATK ตามที่กำหนดครับ จะปลดล็อกให้เมื่อเลเวล 45 และทำ quest หลังจากนั้นก็จะทำการปลดล็อกให้สามารถอัปเกรดตัว Medal ตัวนี้ได้ครับ และด้วยความที่ Medal อันนี้มันเพิ่มทั้ง ATK แล้วก็ MATK นะครับ มันจึงเหมาะกับทุกสายอาชีพครับ Medal ชิ้นต่อมานะครับมีชื่อว่า Guardian of the Order เมื่อทำการอัปเกรด Medal อันนี้แล้วคุณจะได้รับค่า Max HP แล้วก็ PATK หรือเรียกง่ายๆว่า Damage กายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ปลดล็อกเมื่อเลเวล 45 และปลด Achievement เจาะรู 3 ครั้ง แล้วก็ตีบวกไอเทมที่ใส่อยู่รวมกันได้บวก 12 และด้วยความที่ Medal อันนี้ทำการเพิ่ม damage กายภาพนะครับ ดังนั้นสายที่น่าจะควรอัพ Medal อันนี้ก็คือ Knight Hunter Assassin และ Blacksmith ครับ Medal ชิ้นถัดมานะครับ เมื่อคุณทำการอัปเกรดก็จะได้รับค่า Max HP และ MATK หรือว่าเรียกง่ายๆว่า Damage เวทนั่นเอง ซึ่งจะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับผม ปลดล็อกให้เมื่อเลเวล 45 ครับ และทำ Achievement เจาะรู 3 ครั้ง ตีบวกไอเทมที่ใส่อยู่รวมกัน 12 ครั้งครับ แน่นอนว่าพอมันเพิ่ม Damage เวทนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่ควรอัปเกรดก็คือ Wizard และ Priest ครับ Medal อันถัดมาครับมีชื่อว่า Blessing Medal ครับ เมื่อทำการอัปเกรด Medal อันนี้แล้ว Mercenary หรือว่าทหารรับจ้างของเราจะมี ATK แล้วก็ MATK เพิ่มขึ้นตามที่กำหนดครับ ปลดล็อกให้เมื่อเลเวล 45 และทำการอัปเกรด Medal ใดก็ได้รวมกันจนถึงเลเวล 13 ครับ เหมาะสำหรับใครที่อาจจะไม่มีปาร์ตี้ประจำแล้วก็มักจะใช้งาน Mercenary ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็แนะนำให้อัพไว้ครับ จะได้ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมด้วย อีกหนึ่ง Medal ที่เกี่ยวข้องกับทหารรับจ้างนะครับ นั่นก็คือ Service of Medal นั่นเองสำหรับ Medal อันนี้นะครับหากทำการอัปเกรดแล้วทหารของเราจะได้รับค่า Max HP ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยฟื้นฟู SP ให้กับทหารรับจ้างได้เร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วย จะปลดล็อกเมื่อเลเวล 45 และทำการอัปเกรด Medal ใดก็ได้รวมกันจนถึงเลเวล 13 ครับ ข้อดีของการอัปเกรด Medal อันนี้นะครับ คือนอกจากจะทำให้ทหารรับจ้างเนี่ยรับ damage จากศัตรูได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังสามารถทำให้ใช้ skill ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นจากการ regen mana ได้ค่อนข้างเร็วครับ กลับมาที่ medal ที่ช่วยเสริมความสามารถให้กับตัวละครของเรานะครับ medal Charm of Charm เมื่อทำการอัปเกรด medal อันนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีกายภาพจากศัตรูลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ จะปลดล็อกให้เมื่อเราเลเวล 53 และทำ quest ตามที่กำหนดก็จะสามารถทำการอัปเกรด medal อันนี้ได้ครับ สำหรับ medal ชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Quality Medal ครับ medal ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเราทำการอัปเกรดจะได้รับความเสียหายเวทจากการโจมตีจากศัตรูลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ปลดล็อกให้เมื่อเลเวล 53 และเก็บ Achievement ถึงระดับ Pioneer ระดับ 2 ก็จะสามารถอัปเกรด medal อันนี้ได้ครับ และนี่ก็เป็น medal ทั้งหมดที่มีให้เราอัปเกรดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเหรียญตาพิเศษที่ผมเคยบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับ ซึ่งวิธีการหาเหรียญตานี้ก็ไม่ยากเลยครับผม ให้เราทำการมาที่เมืองอัลเบอร์ตานะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่บริเวณท่าเรือครับ จะมี NPC ที่มีรูปร่างเป็นน้องแมวสุดน่ารักยืนอยู่ครับ ให้เรากดที่ NPC ตัวนั้นแล้วก็กดเข้ามาส่งของได้เลยครับ เราจะเห็นได้ว่าในหน้านี้เนี่ยจะมีน้องแมวที่รอขนของเนี่ยเพื่อส่งออกไปยังประเทศอื่นอยู่ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่งไปที่ประเทศอะไรนะครับวิธีการนะครับก็คือให้เรากดที่ไอเทมเหล่านั้นครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการเลือกซื้อไอเทมเหล่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเทมเหล่านั้นอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดส่งได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีก็อาจจะต้องไปทำการหาซื้อกันก่อนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยของที่ใช้ส่งเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกอาวุธชุดแล้วก็พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ บางอย่างสามารถหาซื้อได้ตาม NPC บางอย่างเนี่ยอาจจะต้องหาซื้อที่ตลาดกลางครับ และเมื่อเรามีของตามที่กำหนดแล้วนะครับ เราก็เอาไปส่งได้เลย จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่เราส่งเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตาพิเศษมา เพื่อที่จะเอาไปทำการอัปเกรด medal ครับ ซึ่งผู้เล่นทั่วไปนะครับผมจะสามารถทำการส่งของไปให้กับเรือเนี่ยได้ทั้งหมด 3 ลำด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่น VIP เนี่ยหลังจากที่ส่งเรือไปแล้ว 3 ลำเนี่ยจะมีการ reset นะครับให้สามารถส่งได้เพิ่มอีก 3 ลำครับ เมื่อเราทำการส่งของแล้วก็มีเหรียญตราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเอาไปทำการอัปเกรดตัว Medal กันดูบ้างนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถอัปเกรดทีละครั้งก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรดทีละ10 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่มความสามารถไหนนะครับ ก็เลือก Medal แล้วก็อัพกันให้ตรงสายกันนะครับ สำหรับระบบ Medal นี้นะครับอาจจะดูผลาญเงินไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้เหรียญตามาทำการอัปเกรด Medal รวมไปถึงตอนอัปเกรด Medal เนี่ยก็ยังจะใช้เงินอีกนะครับแต่ว่าความสามารถที่ได้มาผมเชื่อว่าน่าจะคุ้มค่าพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบที่จะดูคลิป Ragnarok Origin อย่าลืมกด Subscribe ช่อง MARK BREAKER ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ